ง <coughs> เมียวเมียวเมียวอย่าหนีลูกเน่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 ปะทู ปะทูจ้าปะทูจ้าอ่ะอ่ะ มา มามามาลูกมาเมียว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  มาลูกมาเธอไม่ต้องร้องได้ไหม มามามาเน่เน่เน่มามา สมหวังเมียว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 อ่ะอ่ะอ่ะที่มือเนี่ยมา ที่มือเนี่ยมา มาเออ ที่มือเนี่ยที่มือเนี่ยมา สมหวังเน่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  สมหวัง เน่ เน่เอ๊ะเธอจะหนีทำไมอ่ะ ฮะ เธอจะหนีทำไม ฉันเป็นคนดูแลแม่เธอมาตั้งแต่สามปีที่แล้วนะ เธอนี่ เธออย่าเป็นหลานอกตัญญูสิ อย่าแย่งนะสมชาย อย่ากัดน้องนะลูก อย่าแย่งน้องเธอหาเรื่อง สมชาย เรียบร้อยดูที่น่ะ มานี่ ดูนะมันแย่งน้องมันหมดเลย ดูดูดูสมชายทำนั่น โอ้ยรักน้องมากเนาะต้องแย่งน้องกินเนาะ อืม